สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ 37 สามัญปี 62 นะครับ โจทย์บอกว่ากำหนดศักย์ไฟฟ้ามาตรฐานเครื่องเซลล์ reduction ที่อุณหภูมิ 298 เคลวินมาให้ดังนี้นะครับ โจทย์ถามต่อว่า ถ้าต้องการป้องกันการกัดกร่อนของถังเหล็กจะทำได้อย่างไรบ้างนะครับ ข้อที่ 1 ทาถังด้วยสีน้ำมัน ประโยคนี้ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ ปกติเนี่ยชาวบ้านชาวช่องเราก็ทำกันอย่างนี้ถูกไหมนะครับ เราไม่อยากให้โลหะใดมันเกิดสนิมเหมือนจักรยานเนี่ยไม่อยากให้เกิดสนิมเราก็ทาสีทับ การทาสีเป็นการป้องกันไม่ให้ ตัวโลหะเนี่ยสัมผัสกับไอน้ำและอากาศ มันก็เลยทำให้เกิดสนิมช้าลงหรือถ้าทำทาสีได้ดีมากๆ มันก็อาจจะไม่เกิดสนิมเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น A เนี่ยมันใช่นะครับ A เนี่ยมันใช่ A มันใช่ A มันใช่ A มันใช่ ก็คงจะตัดขอไข่ได้แค่ข้อเดียวนะครับ อันต่อไปเชื่อมถังด้วยแผ่นทองแดงนะครับ อันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยใครจำได้ก็จะง่ายเลย เขาเรียกว่าวิธีแคโทดิกนะครับ วิธีแคโทดิก แต่ผมเนี่ย ตอนสมัยผมเรียนอายุเท่าคุณท่าน ผมเป็นคนความจำไม่ดี ผมท่องไม่ได้ ผมก็ทำความเข้าใจอย่างนี้ครับว่าปกติเนี่ยถ้าเราต้องการจะเอาให้ถังเนี่ยมันเกิดสนิมช้าๆ นักเรียนคิดตามผมนะว่าถ้าเราเอาถังเนี่ยต่อกับ แท่งทองแดงตรงนี้คือทองแดงนะ แล้วถังเนี่ยทำจากเหล็ก ใช่ไหมครับ เหล็กเนี่ย E0 มันลบ 0.41 แล้วทองแดงเนี่ย E0 มันบวก 0.34 ปกติแล้วเนี่ยคนที่ E0 มากกว่าเนี่ยจะเป็นคนเกิดปฏิกิริยา reduction แล้วคนที่ E0 น้อยกว่าจะเป็นคนเกิดปฏิกิริยา oxidation ซึ่งการเกิด oxidation มันจะทำให้โลหะมันกร่อน ถูกไหมครับ เพราะที่เราเรียนไฟฟ้าเคมีเนี่ยใครเกิด oxidation ตัวโลหะก็จะกร่อนลงมา เพราะฉะนั้นถ้าคุณเอาเหล็กไปต่อกับทองแดงเนี่ย เหล็กมันจะกร่อนไวกว่าเดิม เพราะเหล็กมันมี E0 น้อยกว่าทองแดง เหล็กมันจะเกิด oxidation เพราะนั้น B bird เนี่ยผิด การกระทำอย่างนี้จะทำให้ถังเหล็กเนี่ยกร่อนไวกว่าเดิมอีกนะครับ เพราะนั้นผมก็ รู้เลยว่าตัด B ได้ นะครับ ตอนนี้ก็ D dog คงไม่ต้องดูแล้ว ดูแต่ C cat แมวตัวเดียวก็จบ ถูกไหมครับ แล้วก็ตัวต่อไป C cat แมวก็เหมือนกับ B bird เชื่อมถังด้วยแมกนีเซียมอ่ะลองดูนะรอบนี้นะ ก็คือสมมุติว่านี่คือตัวถังนะ แล้วต่อกับ แผ่นแมกนีเซียม ถังทำจากเหล็กเหมือนเดิม E0 ก็ยังเป็นลบ 0.41 แต่ตัวแมกนีเซียมเนี่ย E0 มันลบ 2.36 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นแมกนีเซียมเนี่ย E0 มันน้อยกว่า คน E0 น้อยก็จะเกิดปฏิกิริยา oxidation คน E0 มากก็จะเกิดปฏิกิริยา reduction แมกนีเซียมเกิด oxidation แมกนีเซียมก็จะกร่อน ก่อน ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเอาแมกนีเซียมมาต่อกับเหล็กเนี่ย แมกนีเซียมจะต้องกร่อนก่อน ก่อนที่เหล็กจะกร่อน เพราะฉะนั้นการกระทำแบบนี้ป้องกันการผุกร่อนของถังเหล็กได้ ถูกไหมครับ ผมจำ concept ง่ายๆว่า oxidation มันก็กร่อนก่อนนะครับ oxidation ก็กร่อนนะครับ reduction ก็มีโลหะมาเกาะอะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นสมัยเด็กๆนะ ตอนนั้นเด็กๆก็คือข้อ C เนี่ยมันถูกนะครับ เพราะฉะนั้น A กับ C ควรจะอยู่ด้วยกัน ก็ตอบงองูได้เลยสิงั้น ใช่ไหม37 แต่ว่าไหนๆเราเฉลยแล้วเราลองดู D dog ด้วยก็ได้นะ เคลือบผิวด้วยสังกะสี ก็ อันนี้เป็นถังนะ อันนี้เป็นถัง ฟืบตัวถังเนี่ยทำมาจากเหล็ก แล้วก็มีผิวสมมุติว่าแดงๆตรงนี้เคลือบ body ของถังด้วยสังกะสี นะครับสังกะสี Zn เนาะสังกะสีเนี่ย E 0ลบ 0.76 เหล็กเนี่ย E 0ลบ 0.41 นะครับเพราะฉะนั้นสังกะสี E 0น้อยกว่า สังกะสีก็จะกร่อนก่อนตัวเหล็ก ก็ช่วยป้องกันการผุกร่อนของตัวเหล็กได้จริงมันก็เหมือนกับข้อ C cat แมวเลยนะครับเพราะฉะนั้น D dog เนี่ยก็ถูกนะครับเพราะฉะนั้น A C D อยู่ด้วยกันก็ตอบข้ององูได้เลยเสร็จเรียบร้อยก็ไม่ได้ยากอะไรง่ายแล้วก็ตรงตามหลักสูตรเป๊ะดีโจทย์ข้อนี้นะครับแต่งมาดีเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ